เองเนี่ยก็แรงในฐานะที่แบบว่ารักลูก
อืม
ไม่ผิดนะคะถ้าเป็นพ่อเป็นแม่คนต้องทำแบบนี้แหละ
ใช่
นะคะคุณเคลลี่เองนี่ก็คือรักลูกเขาอะ
อืม
นะคะก็อาจจะ
แต่ก็อาจจะยังเข้ากับคุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยได้
อ่าหรืออาจจะไม่มีเวลาตามที่เขาบอกกันเพราะว่าถ่ายละครก็เยอะไม่ไม่ได้ไปปรับความเข้าใจนะคะเป็นยังไงเมื่อวานนี้ฝั่งเคลลี่พูดไปแล้ว
ใช่ค่ะ ก็โอเคนะคือถ้ามันเป็นจริงคือเรื่องมันก็ดูคลี่คลายไปในทางที่ดีนั่นแหละนะคะมีการขอโทษขอโทษขอขมาคุณพ่ออะไรอย่างนี้
ค่ะ อืมนะคะโดยที่เขาบอกว่าจริงๆก่อนวันไปขึ้นศาลเนี่ยต้องมีการเคลียร์กันนอกรอบก่อนเพราะไม่อยากให้ศาลเนี่ยทำงานมากนะคะจริงๆเมื่อปัญหาเนี่ยมันมัน
ใช่ ถ้ายอมยอมกันได้ก็ได้จบจบ
อ่าในครอบครัวนะคะแล้วก็มีข่าวดีนะคะเรียกว่ามาย้ำความสัมพันธ์ของคุณเคลลี่แล้วก็คุณกรีนแล้วก็ครอบครัวได้เป็นอย่างดีนะคะเมื่อวานนี้
ค่ะ
นะคะที่มีคุณพ่อคุณแม่คุณแม่เนี่ยต้องบอกว่าโหยิ้มออกกันเลยเพราะว่า
ใช่แต่ก็มีช่วงเสียน้ำตาก็มีนะ
อ่านะคะพอมานั่งพูดแบบนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าเคยเห็นคุณแม่ตอนที่ตามน้องกรีนใหม่ๆแล้วก็บอกว่าเอ้ยแม่แบบนิ่งๆอ่ะนะคะก็ตามลูกเหมือนคุณแม่ตามดูดาราเออนะคะตามคอยแบบว่าแต่หลังๆมาน้องกรีนก็อาจจะแบบดูแลตัวเองด้วยก็บอกอ่านะคะแล้วก็มีงานมากขึ้นนะคะแล้วก็พอมาเจอปัญหาอะไรแบบนี้ก็อาจจะเห็นในช่วงหนึ่งที่น้องกรีนเนี่ยห่างหายไปจากครอบครัวเหมือนกันแต่ภาพแบบนี้ช็อตแบบนี้เราว่าน้องกรีนคงจำไปอีกนาน
ใช่ ทั่วไป โตขึ้น ค่ะ อืมใช่
นะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะขอโทษขอโทษนะคะคือขอขอโทษทุกฝ่าย
ใช่ค่ะแล้วก็ ใช่แล้วก็เรื่องราวต่างๆนะคะจะคลี่คลายไปทางที่ดีไหมมีการพูดคุยกันหรือยังระหว่างพี่เคลลี่กับคุณพ่อหรือว่าพี่เคลลี่เข้ามาที่บ้านหรือยังมาแบบเคลียร์กันหรือยังนะ
ค่ะ อืม นะคะอ่ะทำให้เราเนี่ยเข้าใจนะคะน้องกรีนคุณเคลลี่แล้วครอบครัวมากยิ่งขึ้นด้วย
ใช่
ขอแนะนำก่อนเลยว่าคนนี้คือแม่ของกรีน
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
แนะนำให้รู้จักเหรอ
ค่ะแม่ แม่ค่ะแนะนำไงอันนี้คือแม่กินเองค่ะก็แม่ที่อยู่ที่กินอยู่กับแม่มาตลอดแล้วก็อยู่เคียงข้างมาตลอดอันดับแรกที่จะพูดนะตอนนี้ก็คือเอ่อก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่ากินเอ่อไม่ได้ให้สัมภาษณ์นักข่าวที่งานนะคะกินก็ต้องกราบขอโทษนักข่าวทุกคนจริงๆณวันนั้นคือด้วยมันมีความผิดพลาดในเรื่องการสื่อสารค่อนข้างเยอะเลยทำให้มีการเข้าใจผิดกันกับพี่นักข่าวแล้วก็ตัวกินนะคะเอาเป็นว่าวันนั้นเนี่ยกินก็ต้องขอโทษพี่ๆนักข่าวทุกคนจริงๆที่ทำให้เกิดความวุ่นวายความชุลมุนนะคะ แต่ณวันนี้ที่กินมานะตอนนี้ก็คือเป็นมาพูดถึงเรื่องข่าวที่เกิดขึ้น แล้วซึ่งก็มีแม่คนหนึ่งก็มากับกินด้วยนะคะ ก็จะมาบอกกับทุกคนว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงแล้วก็ ให้ทุกคนได้ชี้แจงกระจ่างกันไปเลยค่ะ
งั้นอยากให้กรีนเล่าก่อนละกันว่าจริงๆแล้วที่มาเป็นยังไงอะค่ะกับข่าวกับข่าว
จริงๆถ้าจะให้เล่าทั้งหมดเรื่องมันก็ผ่านมาแล้วค่ะมันเป็นเรื่องภายในครอบครัวนะคะก็อย่างที่ทุกเห็นเห็นในข่าวเนี่ยแหละค่ะก็ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแต่เราไม่สามารถจะออกมาพูดได้ทั้งหมดเพราะคือเรื่องภายในครอบครัว แล้วก็เรารู้อยู่แล้วว่าเรื่องของเป็นยังไงแต่ที่จะมาพูดในวันนี้ ทุกคนอยากจะถามอะไรกินในเรื่องข่าวไหมว่ายังไง
ให้เราชี้แจงดีกว่าจริงๆเราอยากชี้แจงอะไร
อยากเราอยากพูดอะไรบ้าง
ทุกคนต้องถามเกี่ยวกับเรื่องถอนฟ้องเรื่องถอนทำไมพี่เคลลี่ถึงถอนฟ้องใช่ไหมคะก็ เอ่อจริงๆแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่าคือเรื่องมันก็ ดำเนินมานานแล้วค่ะเรื่องการที่แบบว่ามีการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันบ้างแต่มันก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่แน่นอนมันแล้วให้มีปัญหาเกิดขึ้นมาแต่ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องมันก็จบลงด้วยดีแล้วก็คือต้องขอบคุณที่ คุณพ่อก็ให้โอกาสพี่เคลลี่และพี่เคลลี่ก็เข้าใจในตัวคุณพ่อทุกอย่างก็จบลงด้วยดีถือว่าก็ไม่ได้มีอะไรติดขัดไม่ได้มีการข้องใจกันเนาะแล้วไม่มีการบาดหมางกันอีกค่ะ
ใช่
ที่ถอนฟ้องเพราะเหตุผลอะไรอะครับ
ก็
ก็ที่บอกมาตะกี้ค่ะคืออาจจะเป็นมันเป็นเรื่องของการเข้าใจเรื่องการพูดเรื่องการสื่อสารนะเนาะที่ยังไม่ได้ข้อสรุปที่แน่นอนนะคะก็เลยเป็นเรื่องราวมาเรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้คือจบลงได้ดีแล้วกินก็จะไม่ย้อนกลับไปพูดนะว่าว่าเรื่องราวมันเป็นอะไรมากมายเพราะว่าเรื่องของเรื่องคือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องภายในครอบครัวจริงๆบางอย่างมันเรื่องในภายในครอบครัวที่ทุกครอบครัวก็คงเจอแล้วคงไม่อยากจะออกมาพูดทั้งหมดมันคือมันเรื่องส่วนตัวค่ะว่าอย่างนั้นก็ได้
กินเองความรู้สึกนะคะเพราะว่าโดนโจมตีเยอะเหลือเกินโดยเฉพาะกระแสสังคมอินเทอร์เน็ต
ค่ะก็สิ่งหนึ่งต้องบอกอันดับแรกคือว่าต้องยอมรับตรงนี้ให้ได้ถ้าเกิดเราจะเข้ามาทำงานในวงการ แต่เสียใจไหมลำบากใจไหมก็ต้องมีอะค่ะ แต่ เราก็ต้องสู้อะแต่สิ่งหนึ่งที่วันนี้อยากจะมาพูดคืออยากจะกราบขอขา มีอะไรหรือเปล่า อ่าคือกินอยากจะเยี่ยมนิดนึงนะคะรบกวนกินจะกราบขอโทษทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะคะที่อ่าอาจจะทำทำเรื่องที่ผิดพลาดและอาจจะไม่เหมาะสมและทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นเป็นเรื่องไม่เข้าใจจนมาถึงทุกวันนี้ คือกินอาจจะมองว่าตัวเองโตเป็นผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบแต่เราอาจจะไม่รอบคอบในชีวิตของเราแต่วันนี้คือเป็นบทเรียนให้กับตัวกินแล้ว แล้วก็เป็นอ่าแล้วก็เข้าใจกันทุกทุกฝ่ายแล้วค่ะ และกินก็รักทุกๆคน
หลังจากที่ถอนฟ้องเนี่ยค่ะที่คุณพ่อมีการยื่นเงื่อนไขอะไรกับพี่เคลลี่บ้างไหมคะที่ตกลงอะไร
มีข้อตกลงอะไรยังไงครับ
ก็ได้คุยกันแล้วค่ะก็ได้คุยกันแล้วคือสำหรับเรื่องข้อตกลงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องภายในครอบครัวแต่มีข้อตกลงไหมกินก็บอกได้แค่นั้นว่าก็มีค่ะแล้วก็มีมีเราต้องคุยกันอยู่แล้วเพื่อให้เรื่องมันกระจ่างชัดเจนแต่ก็เป็นเรื่องที่ที่ในครอบครัวคุยกันค่ะ
เห็นว่าเรื่องนี้ส่งผลกระทบจนขนาดผู้ใหญ่ช่องเจ็ดพักงานจริงไหมคะ
ไม่ไม่จริงค่ะถ้าเรื่องพักงานนี้กินไม่สามารถพูดได้คงต้องไปถามผู้ใหญ่ทั้งช่องแหละว่าพักหรือไม่พักงั้นก็ต้องดูเรื่องอนาคตแล้วกันว่าถ้าพักจริงอยากจะแบบเป็นยังไงต่อไปอันนี้ก็ก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาแล้วค่ะแต่พักงานไหมกินก็ยังไม่เห็นว่ามีผู้ใหญ่มาคุยอะไรกับกีนะคะ
ก่อนหน้านี้มีเรื่องกินอ่าออกจากบ้านมาอยู่หอไม่ค่อยได้กลับบ้านนี่ถามคุณแม่ดีกว่าจริงๆแล้วช่วงระยะเวลานั้นนะคะน้องได้เข้าบ้านน้องได้กลับไปที่บ้าน
อ๋อ ได้กลับค่ะแต่เผอิญนะเขาเรียนทางสถาปัตย์อะนะคะแล้ว interior เวลามันทำงานเงี้ยแล้วตอนนี้เขาจะจบแล้วเขาต้องทำ thesis อ่ะมันยากแล้วเวลาเขาอยู่หอมันก็ใกล้เดินไปมหาลัยได้เลยแต่ถ้าอยู่บ้านเนี่ยที่บ้านคือมันออกนอกเมือง
ค่ะ ค่ะ
เวลาขับรถเข้ามารถมันติดมากแล้วเขาต้องตื่นเช้าแล้วบางทีเขาตื่นเช้ามากเงี้ยมันก็ไม่ไหวไปถ่ายละครด้วย
ก็เป็นลักษณะเหมือนแบบนักศึกษาทั่วไป
ใช่นักศึกษาทั่วไปที่อยู่หอเงี้ยค่ะเพราะว่าลูกสาวคนกลางก็อยู่เหมือนกัน
ค่ะ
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 ความเข้าใจผิดตรงนี้ส่งผลมาถึงครอบครัวเยอะไหมคะคุณแม่
ก็ก็เยอะเหมือนกันก็เห็นลูกโดนด่าแล้วแบบ
คุณแม่ตี
ก็เสียใจอะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้กรีนได้บอกคุณพ่อไหมว่าจะมาคุยกับพี่ๆอีกครั้งหนึ่ง
บอกค่ะบอก
ค่ะ
ได้บอกค่ะก็บอกคุณพ่อค่ะแต่ว่าด้วยภารกิจคุณพ่อติดงานที่ต่างจังหวัดอะค่ะ
เห็นพี่เคลลี่บอกเมื่อวานว่ามีการเข้าไปขอขมาเมื่อที่แล้วครับ
กราบขอเข้ามา
ใช่ค่ะก็ได้ใช่ไหมแม่ค่ะก็ได้มีการเข้าไปคุยแล้วก็กราบขอขมาทางคุณพ่อคุณแม่ในเรื่องที่เข้าใจผิดทุกอย่างค่ะก็ทุกอย่างก็จบลงด้วยดีแล้วก็คุยกันได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
คือจากนี้ไปน้องกรีนก็สามารถยังสามารถคบกับพี่เคลลี่ได้
ใช่ไหมคะคุณแม่
ปกติ
อันนี้ต้องถามคุณแม่ค่ะ
ก็ให้คบได้ค่ะแล้วก็เรื่องตรงนี้ก็คือมันเป็นเรื่องของอนาคตอะนะคะของเด็กสองคนเพราะว่าตอนนี้เราก็ไม่อยากให้คนกลางก็คือลูกสาว ต้องเสียใจไปมากกว่านี้
ค่ะ
เพราะไม่อยากให้สังคมประณามเขาว่าเขาเป็นเด็กอกตัญญู เขาไม่ใช่นะคะเขาเป็นเด็กที่รักครอบครัวมาก ถ้าใครเคยติดตามเขามาตั้งแต่เอฟ เคยได้สัมผัสกับน้องกรีนจะรู้ว่าน้องกรีนอ่ะเป็นเด็กที่รักครอบครัวมากๆค่ะ
ตอนที่น้องกรีนโดนโจมตีเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่มีการปลอบใจหรือพูดอะไรกับลูกบ้างไหมคะ
ก็ปลอบให้เขาสู้ ก็บอกเขาว่าเราต้องอดทนเพราะแม่ก็เคยอดทนมานานมากแล้วเคยสู้กับชีวิตตัวเองตั้งแต่เด็กมาแล้วก็ปลอบใจเขาทุกอย่างอะค่ะ
แม่ครับตอนมีปัญหาใหม่ๆได้คุยอะไรกับเคลลี่
ก็ก็ได้คุยบ้างนิดหน่อยค่ะก็ไม่ไม่ได้คุยมากอะค่ะ ก็ส่วนใหญ่จะคุยกับลูกมากกว่า
กีฬานะวันนี้ได้ให้คำมั่นสัญญาอะไรกับครอบครัว เพิ่มขึ้นมากไหมคะ ว่าหลังจากนี้แล้วเราจะปรับ
เป็น
จะไม่ทำแบบ
ชีวิตเรายังไง
ให้เกิดเรื่องแบบ
หันหน้าคิดว่าเป็นการพูดกันเข้าใจกันมากกว่าค่ะแล้วก็ตอนนี้กินก็เข้าใจแม่แม่ก็เข้าใจกินแล้วเข้าใจกันทุกฝ่ายทุกอย่างก็เลยก็เลยจบลงมาด้วยดีอะค่ะ
อืม ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันสะท้อนอะไรหรือให้บทเรียนอะไร
ให้ค่ะทุกเหตุการณ์จริงๆแล้วให้บทเรียนกับเราหมดทุกอย่างแต่เหตุการณ์นี้ด้วยความที่เราเป็นคนเป็นสาธารณชนนะทุกคนก็รับรู้แต่แต่เราก็รู้ตัวของเราว่าเรื่องมันคืออะไรเรื่องจริงเป็นยังไงเหตุการณ์ยังไงเรารู้ตัวว่าเราอยู่ณจุดไหนแต่ในสิ่งที่คนพูดเราก็ห้ามเขาไม่ได้หรอกค่ะแต่แต่เอาแค่ว่าในครอบครัวกินเข้าใจกินกินเข้าใจครอบครัวแค่นี้กินก็พอแล้วไม่ทำให้บุพการีของเราเสียใจไปมากกว่านี้นี่คือบทเรียนที่ที่สอนกินมา ทุกคนต้องเกิดมาทำผิดพลาดอยู่แล้วแต่ถ้าผิดพลาดแล้วรู้จักที่จะทำตัวใหม่ก็ไม่ใช่คนน่ะต้องรู้จักที่จะ ทำอะไรที่มันดีกว่านี้ทำตัวใหม่ทำตัวให้ดีขึ้นอันนี้ก็คือการแล้วที่เสียงก็คือคนไทยก็จะให้โอกาสคนด้วยกันนะคะ
กินครับในไอจีเนี้ยมันก็จะมีแฟนคลับทั้งสองพวกที่แบบว่าเขาตีกันเองแบบว่ากลุ่มหนึ่งก็จะแบบว่าเขากิน
ค่ะ เชียร์ใช่ไหมคะ
เอออีกกลุ่มหนึ่งเชียร์ใช่
กลุ่มหนึ่งก็ต่อต้าน จริงๆต้องบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาของคนอยู่แล้วค่ะทุกคนเราต่างพ่อต่างแม่มาคนละที่ก็ต้องเจอแบบนี้อยู่แล้วแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะยอมรับสภาพตรงนั้นได้ไหมในเมื่อจะทำงานตรงนี้เราก็ต้องต้องยอมรับในอีกจุดอีกจุดจุดหนึ่งได้ถ้าวันหนึ่งเราต้องก้าวไปเราก็ต้องมีมีแบบนี้ภาษามันเป็นมันเขาเรียกว่ามันเป็นมันเป็นดาบสองคมอยู่แล้วอะค่ะ
เราอยากจะบอกอะไรกับพวก กลุ่มที่ต่อต้านเรา
ก็ คงไม่บอกอะไรอะค่ะเพราะว่าขึ้นอยู่กับสิทธิส่วนบุคคลของเขาอยู่แล้วอะค่ะก็แต่อย่างน้อยก็ กินก็มีพ่อมีแม่เหมือนกันก็แบบเข้าใจในความที่เออเราก็มีพ่อมีแม่นะบางครั้งพูดมันอาจจะแรงเกินไปแต่ถ้าทางดีที่สุดก็คือเราคงไปห้ามอะไรเขาไม่ได้อะค่ะก็ก็ก็ได้แต่ว่าอย่าไปฟังหรืออย่าไปอ่านมากเพราะมันก็ ทำบั่นทอนจิตใจเราเหมือนกันแล้วคนที่อยู่ข้างๆเราก็บั่นทอนจิตใจเรายิ่งมากกว่า แต่ว่ามันสิ่งหนึ่งก็คือตรงนี้มันกลายเป็นว่าสอนให้เราเหมือนพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยสอนให้เราเข้มแข็งมากขึ้นแม่ก็เข้มแข็งเราไม่เคยได้มายืนอยู่ณจุดนี้ที่มีนักข่าวมาล้อมเราขนาดนี้เราไม่เคยต้องมาจุดจุดณขนาดนี้ที่คนต้องมาสนใจเราขนาดนี้มันทำให้เราเข้มแข็งเราก็สู้ได้มากขึ้นเนาะแม่เนาะอืม
ขอถามย้อนไปวันนั้นที่กรีนให้สัมภาษณ์พร้อมทนายกับพี่เคลลี่อะวันนั้นทำไมถึงตัดสินใจให้สัมภาษณ์ยืนด้วยกันในเฟรมอะ
คือจริงวันนั้นมันฉุกละหุกมากค่ะคือเรื่องอ่ะมันเกิดตอนวันศุกร์แล้วนักข่าวโทรมาหากีค่อนข้างเยอะมาก เราก็เราไม่ได้มีการเตรียมตัวเราก็งงกับสิ่งที่เกิดขึ้นจนวันเสาร์เนี่ยด้วยความบังเอิญที่ว่า เอ่ออะไรหลายอย่าง ก็เหมือนถูกฉุกถูกจับมาให้มาต้องสัมภาษณ์คู่กันนะคะ
คนเลยกลายเป็นมองว่าเราแบบออกมาต่อต้านคุณพ่ออะไรอยู่ข้างพี่เคลลี่
ค่ะก็ จริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นแต่เรื่องมันผ่านมาแล้วค่ะเอาเป็นว่าณวันนี้เรื่องก็จบลงด้วยดีแล้วกินคงจะไม่ย้อนกลับไปพูดถึงถึงเรื่องที่มันผ่านไปแล้วนะคะ
หลังจากนี้เราจะต้องคิดให้มากกว่านี้ไหมคะเวลาเราจะไป ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะก็ที่บอกว่าก็เป็นบทเรียนนะคะเราก็ ต้องรอบคอบกับชีวิตมากมากกว่านี้อยู่แล้วค่ะทุกคนทำอะไรก็ต้องมีผิดพลาดอยู่แล้วก็ต้อง ก็ต้องมีการรอบคอบหมดนี้แล้วเมื่อเราจะโตแล้วจะทำงานตรงนี้เราก็ต้องโตไปพร้อมกับการทำงานด้วยก็จะโตไปพร้อมกับความคิดของเราด้วยค่ะ
คุณพ่อมีฝากอะไรมาถึง มาบอกในวันนี้ไหมคะคุณแม่
คุณพ่อก็คุณพ่อโทรมาเมื่อเช้านี่เขาก็บอกเขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วเขาก็เคลียร์วันนั้นที่แคลลี่ไปขอเขามาเขาแล้วก็ก็จบแล้วอะค่ะ เขาก็คุยกันก็เข้าใจก็โอเคก็ขอให้แบบ ทำตาม เงื่อนไขนิดหน่อย ตามที่คุยกันไว้อะค่ะก็ไม่มีอะไรมาก
ที่ที่ผ่านมาตอนเกิดเรื่องอะค่ะครอบครัวคุณแม่กับคุณพ่อมีรู้สึกโกรธพี่เคลลี่อะไรอย่างนี้ไหมคะว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้
ช่วงแรกก็มีบ้างอะค่ะแต่พอหลังๆก็มาคุยกันเข้าใจกันก็ก็ ไม่มีอะไรแล้วค่ะก็ให้โอกาสเขาได้ศึกษากันไปอีก
คืออนุญาตให้น้องคบกันได้นี่ระบุสถานะไหมคะว่าให้คบกันแบบไหน
อืม ก็เป็นเรื่องของอนาคตเขาสองคนนะคะเพราะเขาก็โตกันแล้วแล้วน้องกรีนเขาก็เรียนอยู่ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องให้เขาเรียนให้จบมากกว่าแล้วเขาก้าวมาอยู่ตรงนี้แล้วแม่ก็ต้องให้เขาเป็นคนตัดสินใจแล้วค่ะแม่ก็อาจจะแบบอยู่เคียงข้างเขาไปคอยแบบแนะนำบางเรื่องบางอย่างที่อาจจะไม่ถูกต้องแค่นั้นนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันผ่านมาแล้วค่ะแต่ในอนาคตความวางใจความไว้ใจล่ะคะคุณแม่ที่มีให้ทั้งคู่
ใช่ ก็ต้องใช้เวลาค่ะใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์
ทั้งน้องเองและทั้งตัวเคลลี่ป่ะ
ใช่ค่ะ
พี่ครับในเหตุการณ์นี้ที่ผ่านมามันบั่นทอนสถานะของเรากับพี่เคลลี่นะครับ
เอ่อมีปัญหาไหมก็มีปัญหาแต่เราก็คุยกันนะคะ อืมก็ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะกลายเป็นว่าก็เหมือนข่าวนี้ก็ทำให้เอ่อก็เข้มแข็งกันทั้งคู่อะค่ะก็เข้มแข็งกันในในคนละแบบเราก็ได้เห็นว่า เออเขาทำอะไรบ้างเขาก็เห็นว่าเราทำอะไรบ้างแล้วค่ะ
วันนั้นที่ต้องเท้าความนิดนึงอะค่ะมันมีคำพูดประโยคนึงที่มันทำให้เป็นเรื่องที่กรีนบอกว่าครอบครัวกรีนก็รักแต่วันนี้กรีนเลือกที่จะอยู่กับความถูกต้อง แล้ววันนี้พอมองย้อนกลับไปคำพูดคำพูดนั้นมันทำให้เรารู้สึกยังไงบ้าง
เอ่อจริงๆที่ที่ที่มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยคือความหมายของกินว่า เป็นเรื่องของการสื่อสารความความหมายที่กินพูดนะคะความถูกต้องความหมายกินคือการสื่อสารการเข้าใจกันแต่กินไม่สามารถอธิบายได้ณตอนนั้น ความหมายจริงแล้วก็คืออยากให้เรื่องมันจบลงด้วยดีอะค่ะ อืม
เรียกว่าเรื่องครอบครัวน้องกรีนจะไม่เป็นอุปสรรคกับความรักแล้วใช่ไหมคะ
เป็นไหมแม่
ก็ไม่เป็นแล้วค่ะก็ต้องค่อยๆคุยก็แฮร์รี่ก็ต้องปรับเข้ามาหาครอบครัวเราก็ค่อยๆคุยกัน ไปก็ต้องใช้เวลาค่ะ
แต่ว่าคือเราก็เปิดใจ
ค่ะแล้วก็เปิดใจแล้วพ่อเขาก็ไม่ติดใจอะไรแล้วอะค่ะ
คุณแม่คะพูดถึงเคลลี่นิดนึงสิ่งที่อยากพูดกับเขาถึงฝั่งฝั่งน้องค่ะวันนั้นคุณแม่ได้พูดอะไรกับเขาบ้างวันที่เขาเข้ามาขอขมาค่ะ
อ๋อมัน
ไม่เอาจริงๆวันนั้นเป็นพ่อวันป้ามาคุยอะไรเงี้ยส่วนมากจะเป็นป้า
แล้วในวันนั้นคุณแม่
ใช่
คุณแม่
อยากพูด
ใช่
ล่ะคะอยากพูดอะไรกับเขาบ้าง
อะไรถึงพี่เคลลี่ไหมคะให้ดูแลน้องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ก็อยากให้เขาแบบว่าเออเข้าหาครอบครัวอีกนิดนึงแค่นั้นเองนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ใช่คนไม่ดีนะคะเขาก็เป็นคนดี แต่แค่บางเรื่องเราอาจจะคุยกันน้อยหน่อยเท่านั้นเองค่ะก็ไม่มีอะไรอ่ะก็ฝากก็ดูเห็นเขาก็ดูแลลูกเราก็ก็ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะให้ทำตามข้อตกลง
ก็อาจจะมีเงื่อนไขนิดหน่อยก็ไม่ได้เยอะอะไรมากอาจจะแบบครอบครัวเราอาจจะออกจะหัวโบราณหน่อยนะคะ ค่ะก็จะพยายามตัวเองก็
คุณแม่คะแสดงว่าตอนแรกๆคือพี่เคลลี่ไม่ค่อยได้เข้าหาทางครอบครัวใช่ไหมคะ
เขาก็เข้าหาค่ะแต่อาจจะแบบพูดกันน้อยมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเผอิญพ่อเขาน่าจะอยู่ต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่แล้วจะแบบว่าเป็นห่วงลูกสาวอ่ะ คือพูดง่ายๆคือห่วงลูกเหมือนกันนะคะคือเขาลูกผู้หญิงสามคนอ่ะแล้วเขาก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านแล้วแบบนานๆมาทีเพราะ ว่าเขาจะทำงานต่างจังหวัดตลอดตั้งแต่ลูกเล็กๆแล้วเพราะว่าแต่ก่อนเรารับเหมาก่อสร้าง
เรียกว่าหลังจากนี้ไปกรีนก็จะเหมือนว่าเป็นตัวกลางที่ทำให้พี่เคลลี่เข้าหาครอบครัว
ใช่ใช่ค่ะ ก็จะช่วยกันเคลียร์อย่างเงี้ยค่ะดีกว่าเพื่อเพราะว่าเราสองคนก็ต้องช่วยกันนะคะ
หนูว่าพี่เคลลี่เขาคงรู้แล้วค่ะว่าต้องทำยังไง
ค่ะ
กินหอมหอมแก้มคุณแม่
แล้วเนี่ยนะคะใครที่มีปัญหาคล้ายๆกับน้องกรีนอาจจะหนักกว่าเบากว่าก็หยิบไปเป็นนะคะเรียกว่าตัวอย่างกันได้
ใช่
เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่นะคะคนที่ได้ชื่อว่าเป็นว่าที่ลูกเขยหรือว่าว่าที่ลูกสะใภ้เข้าไปคุยกับพ่อคุณแม่ของแต่ละฝ่ายปรับความเข้าใจมันจะดีจริงๆ
ค่ะ ใช่ใช่
พ่อแม่อย่างมากก็ได้แค่ คือเปรยๆ
อืม
แต่คือพอไปแล้วเนี่ยก็ยอมให้อภัยแบบง่ายดายอะนะคะก็เท่านี้เองจบนะคะจบแบบสวยงามด้วย
ถูกต้อง นะคะ ค่ะ
แต่ว่าน้องกรีนอาจจะเสียรางวัดไปเยอะนิดนึง คนก็จะมองว่าให้มาละครเรื่องที่ได้เป็นนางเอกหลังข่าวเรื่องแรกมันมีข่าวแบบนี้เลยนะคะตัวน้องเองก็กลัวผลกระทบกับเรื่องงานเหมือนกัน
มีเรื่องเลยเลย ใช่
วางตัวเอาไว้ก็กลัวเหมือนกันว่าเฮ้ย
จะโดนถอดหรือเปล่า
เออผู้ถึงผู้ใหญ่ทางช่องจะออกมาบอกว่าเฮ้ยมันมันไม่ใช่นะมันเรื่องมันแต่ว่าภาพลักษณ์
ไม่เกี่ยว ใช่ค่ะนางเอกนะเนี่ยเออ
อืมนะคะที่ออกไปนะพี่เคลลี่ก็ใจเย็นนะคะรู้ว่าพี่เป็นคนร้อนร้อนอ่ะบุบุ่นน่ะ
จะเป็นอย่างนี้ เสือสั่งฟ้า
เออนะคะเป็นเสือสั่งลากันไปเลยนะ
ค่ะ
อ่ะมาอีกเรื่องดีกว่านะคะเราได้เห็นข่าวนะคะที่น้องเอมี่นะคะเอมี่